สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงของเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะในเรื่องการเงินการงานและความรักค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ การดำเนินชีวิตของท่านนะคะก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเดือนธันวาคมมากๆค่ะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็เรื่องภายในครอบครัวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรถเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นไปในแนวทางที่ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะในอันดับแรกนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินของท่านก่อนเลยนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงของเดือนมกราคมนั้นดาวการเงินนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องของภพมรณะก็แสดงว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถหรือเรื่องภายในครอบครัวนั่นเองนะคะและหลังจากนั้นประมาณกลางๆเดือนมกราคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาจะมีปัญหาก็คือช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของการงานเลยนะคะจะเห็นได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะมีดาวการงานโคจรนะคะไปอยู่ในเรือนวินาศและก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเลยนะคะดังนั้นค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภมีการงานที่ดีถ้าท่านเลือกนะคะให้ตรงกับดวงชะตาของท่านรวมไปถึงนะคะให้ตรงกับดาวจรที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะทำให้ท่านนะคะมีการงานที่มั่นคงมีการงานที่นำมาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับท่านนั่นเองนะคะเพราะจะเห็นได้ว่าดาวพระพฤหัสค่ะซึ่ง หมายถึงนะคะภพมรณะแล้วก็หมายถึงเรื่องของเกี่ยวกับโชคลาภเลยก็โคจรไปได้ตำแหน่งในภพโชคลาภและได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่จีรากล่าวตั้งแต่ต้นถ้าท่านเลือกงานให้ตรงกับดวงชะตาของท่านและให้ตรงกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็คือดาวพระราหูค่ะที่โคจรอยู่ในเรือนวินาศนั้นการงานควรจะอยู่เบื้องหลังการงานควรจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการงานที่เกี่ยวข้องในลักษณะทำแล้วนะคะไม่มีหน้าร้านมองไม่เห็นนั่นเองหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับออนไลน์อย่างนี้ก็จะส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะถ้าท่านใดนะคะที่ผ่านมาการงานนั้นทำไปแล้วนะคะไม่ค่อย work ไม่ค่อยประสบความสำเร็จท่านก็สามารถนะคะจับต้องเปลี่ยนงานหรืออาจจะมีงานใหม่เข้ามาเสริมด้วยก็จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภมีดาวการเงินคือดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธคือการเงินการเงินได้จากอะไรการเงินได้จากการใช้เสียงการใช้คำพูดการเจรจาการเป็นประชาสัมพันธ์การตลาดต่างๆเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งใดที่เกี่ยวเนื่องกับดาวพระพุธท่านก็สามารถนะคะนำเป็นแนวทางที่จะเลือกอาชีพเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องของความรักและความผูกพันค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่านะคะ คนรักของท่านมักจะมาใกล้ชิดกับท่านนะคะ คอยไถ่ถามคอยเป็นห่วงเป็นใยท่านอยู่ตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกัน เมื่อดาวดวงนี้นะคะ เมื่อมากลุ่มที่ลัคนาของท่านท่านท่านก็รู้สึกหงุดหงิดใจในบางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์วีนอารมณ์ร้อนขึ้นมาบางครั้งก็เกิดความรำคาญนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อท่านมาดูดวงท่านก็ควรจะเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับให้อารมณ์ของท่านนิ่งๆสักเล็กน้อยนะคะ บางครั้งเขาอาจจะห่วงใยในตัวของท่านเอง ก็เป็นผลดีสำหรับท่านนะคะ ก็อย่าไปหงุดหงิดหรือ รำคาญใจอะไรนะคะ ก็ควรจะประคับประคองความรักไปให้ดีที่สุดค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพฤษภมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ